คุณเคยรู้สึกไหมครับ ทำไมยิ่งเราพยายามอธิบาย คนรอบข้างกลับยิ่งไม่เข้าใจ ทำไมความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ควรจะเป็น safe zone กลับกลายเป็นสนามรบหรือความเงียบเหงาไปได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู soft skills ของบุรุษที่คนทั้งโลกยอมรับว่ามีมารยาทงดงามที่สุด ท่านนบีมูฮัมหมัดทำอย่างไรให้ศัตรูที่เคยหมายเอาชีวิต กลายเป็นมิตรที่ยอมตายแทนได้ และท่านจัดการความวุ่นวายในบ้านที่มีภรรยาหลายคนให้เต็มไปด้วยความรักได้อย่างไร เรามาสร้างบารอกะห์ในความสัมพันธ์กันครับ ในอิสลามยามเช้า The Daily Barakah ตอนนี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ หลายคนอาจจะโฟกัสที่การละหมาด การถือศีลอด ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับ แต่ท่านนบีมูฮัมหมัดเคยกล่าวว่า แท้จริงฉันถูกส่งมาเพื่อให้อัคลาก หรือมารยาทจริยธรรมนั้นสมบูรณ์ บันทึกโดยอะห์มัด นั่นหมายความว่าการที่คุณละหมาดครบ แต่พูดจาทิ่มแทงใจคนในครอบครัว หรือเคร่งครัดศาสนา แต่แล้งน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน แสดงว่าศรัทธาของคุณยังทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสื่อสารและการวางตัวที่ทำให้เราเป็นที่รักของทั้งพระเจ้าและมนุษย์กันครับ ในยุคที่เราทุกคนอยากมีแสง อยากให้คนฟังเรา แต่เรากลับลืมศิลปะการเป็นผู้ฟังที่ดีครับ กรณีศึกษาจากซีเราะห์หรือประวัติศาสตร์ มีครั้งหนึ่ง ผู้นำชาวกุรอยช์ที่ชื่อว่าอุตบะห์เดินมาหาท่านนบีเพื่อยื่นข้อเสนอให้ท่านนบีเลิกเผยแผ่อิสลาม เขาพูดจาดูถูกและเสนอท่านเงิน อำนาจและผู้หญิง ท่านนบีนั่งฟังอย่างสงบ ไม่แทรกแซง ไม่แสดงอาการโกรธ เมื่ออุตบะห์พูดจบ ท่านนบีถามสั้นๆว่า ท่านพูดจบหรือยังโอ้บิดาแห่งวาลีด เมื่อเขายืนยันว่าจบแล้ว ท่านจึงเริ่มพูด วิเคราะห์เชิงจิตวิทยา 1. The power of pause การให้เกียรติคู่สนทนาแม้เขาจะเห็นต่าง คือการลดกำแพงในใจที่ได้ผลที่สุด 2. Body language บันทึกระบุว่าเวลาท่านนบีคุยกับใคร ท่านจะหันทั้งตัวไปหาเขาไม่ใช่แค่เหลียวมอง นี่คือการให้คุณค่าหรือ validation ที่คนยุคดิจิทัลโหยหาที่สุดครับ ท่านนบีสอนว่าการยิ้มให้พี่น้องของท่านคือการบริจาคหรือซอดะกอฮ์ลองนึกดูครับ เช้านี้คุณบริจาครอยยิ้มให้คนในบ้านหรือยัง หลายคนถามว่าทำอย่างไรให้ชีวิตคู่มีบารอกะห์คำตอบซ่อนอยู่ในคำถามที่ท่านหญิงอายิชะห์หรือภรรยาท่านนบีเคยถูกถามว่า ท่านนบีทำอะไรบ้างเวลาอยู่ที่บ้าน ท่านหญิงตอบว่า ท่านจะคอยปรนนิบัติรับใช้ครอบครัวของท่าน และเมื่อถึงเวลาละหมาดท่านจึงจะออกไป บันทึกโดยอันบุคอรี ถอดรหัสความสัมพันธ์ 1. No ego ท่านนบีคือประมุขแห่งรัฐ คือแม่ทัพ คือศาสดา แต่ท่านซ่อมรองเท้าเอง เย็บเสื้อผ้าเอง และช่วยงานบ้าน นี่คือการทำลายกำแพงแห่งอำนาจในครอบครัวครับ 2. Emotional Intelligence หรือ EQ ท่านนบีมีชื่อเล่นที่เรียกท่านหญิงอายิชะว่าฮุไมรอ หรือแม่สาวแก้มแดง ท่านแข่งขันวิ่งแข่งกับเธอ ท่านดื่มน้ำจากขอบแก้วตรงจุดเดียวกับที่เธอคุย บทเรียนนี้สอนว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่ ๆ แต่มันเกิดจาก small gestures หรือการใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่แสดงว่าฉันเห็นคุณอยู่ในสายตาครับ แน่นอนครับ ความสัมพันธ์ย่อมมีรอยร้าวบ้าง แต่อิสลามมีกฎทองในการจัดการเรื่องนี้ครับ 1. The Three Day Rule ท่านนบีห้ามมุสลิมโกรธกันเกิน 3 วัน ใครเริ่มทักก่อน คนนั้นได้ผลบุญมากกว่า 2. Assume the best หรือ Husnun Zatsan การมองโลกในแง่ดี อัลกุรอานสอนให้เราหลีกเลี่ยงการสงสัยผู้อื่นในทางที่ไม่ดี เพราะความสงสัยคือจุดเริ่มต้นของรอยร้าว 3. Forgiveness หรือการให้อภัย ในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่ 20 พระเจ้าถามเราว่า พวกเจ้าจะอดทนไหม การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรักษาใจเราไม่ให้ขุ่นมัวครับ ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ วันที่ท่านนบีพิชิตมักกะ ท่านมีอำนาจล้นมือที่จะลงโทษคนที่เคยทำร้ายท่าน เคยฆ่าญาติพี่น้องของท่าน แต่ท่านกลับกล่าวว่า วันนี้ไม่มีการตำหนิใด ๆ แก่พวกท่าน จงไปเถอะ พวกท่านเป็นอิสระแล้ว นี่คือระดับขั้นสูงสุดของการครองใจคนครับ ก่อนจบตอนวันนี้ลองเอา 3 ข้อนี้ไปใช้กับคนใกล้ตัวคุณดูครับ 1. The 5 to 1 ratio ในทุกหนึ่งคำตำหนิหรือการตักเตือน ให้มี 5 คำชมหรือความรู้สึกดีๆ เหมือนที่ท่านนบีมักจะชมจุดเด่นของซอฮาบะแต่ละคน 2. ดูอา in secret หรือขอดูอาลับหลัง ท่านนบีกล่าวว่า เมื่อเราขอดูอาให้พี่น้องของเราโดยที่เขาไม่รู้ มาลาอิกะจะกล่าวว่า อามีน และขอให้ท่านได้รับเช่นเดียวกัน นี่คือทางลัดที่ทำให้ใจเราและใจเขาผูกพันกันครับ 3. Gift giving หรือการให้ของขวัญ จงให้ของขวัญแก่กัน แล้วพวกท่านจะรักกัน ไม่ต้องแพงครับ แค่ขนมเล็กน้อยหรือของที่เขาชอบ ก็เพียงพอที่จะล้างความขุ่นมัวในใจได้แล้ว พี่น้องครับ การเผยแผ่อิสลามที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การบรรยายบนเวที แต่คือมารยาทของคุณที่บ้านและที่ทำงาน ท่านนบีกล่าวว่า คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่าน คือคนที่ทำตัวดีที่สุดต่อครอบครัวของเขา วันนี้ก่อนจะออกจากบ้านหรือก่อนจะวางสายโทรศัพท์ ลองถามตัวเองดูครับว่า เราได้ทิ้งความบารอกะห์ไว้ในใจของคนที่คุยกับเราหรือยัง ขอบคุณที่ติดตามอิสลามยามเช้า The Daily Barakah ตอนที่ 5 ครับ ในตอนหน้าหรือ episode 6 เราจะพูดถึงเรื่องที่ลึกซึ้งที่สุด นั่นคือ The Heart Detox การ detox หัวใจจากโรคทางจิตวิญญาณ ทำอย่างไรให้ใจสะอาดเพื่อรับรัศมีจากพระเจ้า ห้ามพลาดครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ